จัดสุดหล่อเข้ามาให้อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้อยู่กับ X Series ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะ เป็นตัว Space Cab แต่รถคันนี้ดูดีมีทรงนะครับ จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยนะ สเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งรอบคันนะครับ ภายในคุมโทนดำแดง ภายในคุมโทนดำแดงและคันนี้พี่เลขไมล์แค่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบหก กิโลนะครับ เบาะสวยนะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ผ่อนเริ่มต้นแค่ เก้าพัน เท่านั้นนะครับ กับเจ้าตัว Isuzu Dmax X Series หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จัด isuzu นะครับ Mu X เอ้ยไม่ใช่ Mu X สิ Isuzu Dmax X Series เออไปติด Mu X นะ คันนี้คือ X Series นะครับ ต้องบอกว่าใหม่มากนะ ตัวรถเนี่ยได้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวรถเนี่ยได้ปี สองพันยี่สิบสาม ครับพี่ คันนี้แล้วแต่งหล่อๆมาแล้ว X Series คือธรรมดาก็หล่ออยู่แล้วนะ คันนี้เจ้าของเดิมเมื่อมีการตกแต่งนะ ล้อแม็กนะของ Work นะครับ ตัวนี้ได้รถปี ยี่สิบสาม เลขไมล์ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลพี่ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ ออกห้างมาเลยสีดำสวยๆเลยสำหรับใครที่เป็นสาวก X Series นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รถหล่อจริงนะ รถหล่อจริงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถใหม่ๆเลยครับ ได้สีดำนะครับ ทะเบียน เก้าหกศูนย์ ด้วย ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ตัวนี้ปี ยี่สิบสาม เนาะ รถก็เกือบจะชนโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ นะ คือหน้าเนี่ยสุดจริงนะ แล้วรถคันนี้มีทรงนะ มีทรงนะครับ นะ ตัวนี้คือ X Series ปี ยี่สิบสาม เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน นะครับ นะ ข้างหน้าตัวระบบส่องสว่างของเขาก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime เนาะ คือมันจะเป็นไฟแบบนี้ตั้งแต่ปี ยี่สิบ ขึ้นมานะครับ จุดหลักๆนะ ให้ดูพวกชุดกันชนต่างๆนะครับ แนบสนิทแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะฮะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะฮะ ตำแหน่งการติดตั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น Kevlar นะครับ X Series เขาจะใส่ Kevlar มาให้แบบนี้ ใส่ Kevlar มาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระจังเนี่ยเป็น two-tone นะครับ เป็นดำตัดแดงนะครับ โลโก้แดงนะครับ แล้วก็ตัวฝาโปรงนะครับ มีสติกเกอร์นะฮะ ตัว X อยู่นะครับ มีสติกเกอร์ตัว X อยู่นะครับ มันจะยาวไปถึงฝาท้ายนะ ตัวกระบะนะ คันนี้ราคาค่าตัวนะครับ สาม อ่ะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่ได้ X Series สวยๆ พี่ได้ X Series สวยๆ นะครับ ป้ายแดงมือเดียว พี่ดูรถมีทรงนะ ดูดีมากรถ ดูดีมากนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเป็น เก้าพัน กว่าบาท ผ่อนเป็น เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แปดสิบสี่ งวดตัวนี้นะครับ นะ คือมันหล่อจริงนะ แล้วยางเยิงอะไรทุกอย่างเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับ ชุดกันชนนะครับ แนบชิดสองฝั่งเลย แนบชิดสองฝั่งเลยนะครับ ล้อเนี่ยเป็นของ Work Emotion นะครับ ถือว่าสวยนะ เป็นสีเทากันนะ ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำ ขนาดยางก็จะเป็น สองห้าห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะ ก็นุ่มๆ นุ่มๆ ตัวยางเนี่ยต้องบอกว่าดูดิ ลวดลายต่างๆ สวยกริบ นะครับ สวยกริบเลย แล้วก็ช่วงล่างเดิมๆ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ พวกโช้คอัพนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ฝาครอบดุมเป็นของเลโลโก้ตัว X นะที่แก้มข้างตามสไตล์ X Series นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะ มีสเกิร์ตเห็นไหม X Series มันจะมีสเกิร์ต มันจะมีด้านหน้านะครับ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะครับ พวก Aerodynamic ของเขาเนี่ยสวยมาก สวยมากนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับ ภายในสวยนะ เป็น two-tone ภายในสวยเป็น two-tone นะครับ พวกตามคอนโซลเขาก็จะเป็นดำแดงไล่สีไป ไล่เฉดสีไปนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรได้เลยครับพี่ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ ดูความสวยความเนียน พวงมาลัยเนี่ยเป็น multi ฝั่งซ้ายนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นจอ Android นะครับ เปลี่ยนมานะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยเป็น manual นะครับ เกียร์เป็น manual หก speed นะครับ ตัวรถเพิ่งซื้อมานะสีดำแล้วพี่ดูตัวเบาะ เบาะเป็นดำแดงเห็นปะเบาะเป็นดำแดงหลังคาสีดำนะครับ เขาก็ปักโลโก้ตัว X มาให้ ปักโลโก้ตัว X มาให้นะครับ เพิ่มความหล่อเพิ่มความดุดัน ตัวนี้มันเป็นตัว Space Cab นะครับ ห้าสามเก้า นะ X Series ก็อย่างที่พี่เห็นนะ ผมมีทั้ง cab ทั้ง สี่ ประตูนะครับ ทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ มีให้พี่เลือกครบเลยนะ ราคาก็จะไล่ๆกันไปนะ แล้วแต่ว่าจะเป็น cab หรือ สี่ ประตูนะ คันนี้ก็เป็น cab ปี ยี่สิบสาม ถ้าเทียบจริงๆอ่ะ ผมว่ามันคุ้มนะ ปีมันใหม่ ปีมันใหม่ ปีมันปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ปีมันปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วเลขไมล์แค่ สองหมื่น พี่ไปออกห้างป้ายแดงรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน เนาะ หกเจ็ดแสนนะ วันนี้พี่เอาไป ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โครงสร้างเดิมพี่ โครงสร้างเดิม ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กระดูกงงกระดูกงูต่างๆ คือต้องบอกว่ารถเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วนะครับ นะ แน่นๆแบบนี้พี่ แน่นๆแบบนี้เลยหลังคงหลังคารถไม่มีโดนแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักตัดแต่งตัวถังตีลังกากลับสีนะครับ นะ นี่หลังสงกรานต์แล้วนะครับ ใครหารถใช้นะครับ ตอนกลับบ้านนะครับ เผื่อกลับไปก็ไปขนเงินขนทองที่บ้านมาก็มาซื้อรถตอนนี้ได้นะ นะครับสำหรับตัว X Series นะ ไลนง liner มีให้ครบ ล้อแม็กด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลายเดียวกับด้านหน้านะ คือต้องบอกว่าล้อเนี่ยไม่บุบไม่เบียดนะ เป็นดรัมเบรกพ่นกันสนิมเรียบร้อย คัสซีเดิม ท่อไอเสียเดิมนะ รถคันนี้ไม่ได้มีการตกแต่งเครื่องยนต์แต่อย่างใด ท่อไอเสียเดิมทั้งชุดนะ ผมชอบตรงที่มันมีสเกิร์ตด้านข้างเนี่ย มันเป็นรถกระบะที่ดูเท่มาก เป็นรถกระบะที่ดูเท่มากนะ ดูเท่จริงๆนะครับ แล้วก็เหลี่ยมสันต่างๆนะครับ ชัดเจนเงาแวบ ชัดเจนเงาแวบ ไฟท้ายของเขานะจะได้เป็นของตัวสูงนะ จริงๆ รุ่นนะมันชื่อ X Series หนึ่งจุดเก้า X Series Speed D นะครับ แต่คันนี้มันเป็น Speed L นะ Speed L นะครับมันจะมีตัว Z ด้วยตัว Z มันจะเป็นตัวสูงนะครับมีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อยไฟท้ายเป็นของตัวสูงนะเป็นของตัว Highlander หลอดไฟก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับ สว่างตาแตกแน่นอนนะด้านท้ายกันชนนะครับเหมือนเดิมเป็น Kevlar เป็นชุดแต่งโลโก้ X Series อยู่ครบนะครับนะคาดหลังเป็นลายเดียวกับด้านหน้านะคาดหลังเป็นลายเดียวกับด้านหน้านะครับพร้อมมือเปิดสีเดียวสีเดียวกับตัวรถเลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมพาเช็คโครงสร้างนิดนึงนะครับพาเช็คโครงสร้างด้านท้ายนะครับ ว่าคันนี้จะเดิมขนาดไหนโอ้โหใหม่กริบยิ่งกว่าออกห้างป้ายแดงอีกครับพี่ๆครับเม็ดอาร์ครบนะไลนง liner นะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้คือก่อนส่งมอบรถนะครับ เราก็จะมีการทำสปาให้นะครับ แล้วก็ถ่ายของเหลวนะครับ แล้วก็เช็คอะไรต่างๆ ให้ลูกค้าเนาะเราก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับ ทั่วประเทศนะยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่จำกัดนะครับจำนวนครั้งนะฟรีรถสไลด์นะครับ สวยๆ เลยพี่ หนึ่งจุดเก้า X Series หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับ ใครหาอยู่นะครับ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม รถคันนี้อยู่กรุงเทพนะครับ มีนบุรีนะเสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ ด้านในเลยบริษัท เอส พี Center Car นะครับ นี่รถสวยกริปสองฝั่งเป็นเหมือนกันสองฝั่งเป็นเหมือนกันนะครับ เบาะแดงนะครับ แล้วก็ในแคปนะครับ หัวน็อตพี่ดูได้เลยนะ ผมให้ดูทั้งสองฝั่งนะ พี่สบายใจได้เลยนะครับ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีกระทบนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักตีลังกาแน่นอน ตามจุดยึดต่างๆของตัวรถกระบะนะครับ เราก็สามารถสังเกตได้เลยนะครับ แล้วก็พวกตัวคอนโซลเขาก็เพิ่มกิมมิคตรงนี้มา เป็นตัว X เป็นตัว X แล้วก็ไล่จากแดงไปสีดำไล่จากแดงไปสีดำนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ไมล์แค่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ใครหาอยู่นะครับ โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ กับตัวห้องเครื่องนะ รถปี ยี่สิบสาม จริงๆก็คือ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปกตินะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ X Series รู้สึกจะมีแค่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ถ้าเป็นโฉมนี้นะ ถ้าเป็นโฉมนี้นะ นะครับ ถ้าเป็นโฉมก่อนมันจะมี สองพันห้าร้อย เนาะ โอ้โห ฝากระโปรงหนักมากนะครับ หัวน็อตครับพี่ไม่มีแกะ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ตัวบนตัวล่างเหมือนกันหมดนะครับ ปั๊มลม ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ เดิมครบหมด ท่อแคตตาไลติกเดิมอยู่ครบ แห้งๆ สวยๆ เลยพี่ แห้งๆ สวยๆ เลยนะครับ แก้มคงแก้มข้างพี่ดูหัวน็อต ไม่มีขยับครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ X Series นะครับ Speed นะครับ ตัวนี้เลขไมล์ <coughs> สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลนะผมจำไม่ผิดนะ นะครับ พี่ดูดิ หมุดดำนะครับ แก้มเดิมหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถกระบะที่ใหม่มากๆนะครับ พี่เป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ X Series คันนี้โทรเข้ามาเลยนะครับ ใครสนใจด่วนๆเลยนะครับ